ตอกเข้าเส้นนะครับพี่น้อง บักอาดครับอาดขีดไง มาเร็วแห้งพี่น้องมาเร็วแห้ง เดี๋ยวจะไปสรุปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง อนุญาตเก็บก่อน เป็นทหารครับพี่น้องเด้อ เป็นทหารครับประกาศไง พี่น้องเดี๋ยวไปจังไปสรุปแต้มน้ำกันครับ ขออนุญาตหาอีกก่อนพี่น้อง หาครับผม ครับแต้มสองครับผม แต้มสองครับผม ตอกติวเข้าเส้นนะครับ ติวเข้าเส้นครับผม มัน แต้มสองแต้มสอง แต้มสามแต้มสาม ตอกเข้าเส้นทำงานครับพี่น้อง ตอกเข้าเส้นตอกเข้าเส้น นี่เป็นสรุปยอดแต้มสามเก็บก่อนเก็บก่อน แต้มสามแต้มสามเดี๋ยวไป อ่ะไปครับพี่น้อง ไปสรุป แต้มนำกันครับผม สำหรับสั่นตอกหนู ที่ จะไปนับหางครับผม สำหรับตอกเข้าเส้นครับ ไม้เขาก็จะเป็นไม้อัน ป่าหญ้าครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวเขาขึ้นมาประมาณ 2-3 มื้อครับหนูอาจสิท่อนขึ้นมาก็ได้มาลัดเบิ่งครับผม กับตามที่เป่าครับผมเป็นไปตามที่เป่าแต่ก็บ่ทันได้ย่างแตกครับเพราะว่าปลาใหญ่อยู่ อ่ะครับพี่น้องออกไปสรุปแต้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อการหาอยู่หากินสั่นตอกครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบรอให้หนูมันขวัดซะก่อนนี่มันก็ ฮอยขวัดกินก็เห็นหน่อยๆนะครับพอเห็นแล้วก็ไปยืนสั่นเขาจะได้เปรียบแล้วพี่น้องเนาะฮอยเป็นเด่น คำว่าเป็นไม้แหละพี่น้องอ่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวออกไปสรุปแต้มนำกันครับผม สำหรับตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีครับผมผ่านบึงอุบลครับอ่ะครับ จะคอยมาสัมมือนานเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องก็มาหอดบาทนะครับผมก็ได้มาสรุปผลงานงามๆพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คืนนี้ก็3แต้มครับผมผมก็ไปพอได้เทศตอกพี่น้องพอได้อัน แบบ มันเข่าเสียนเนาะพี่น้องเนาะตกคำมานี่เดือนง่ายเลยพี่น้องเบิ่งครับ เดือนง่ายเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่น้องเบิ่งเดือนง่ายครับมื้อนี้ เดือนง่ายมืออื่นมือก็ออกไปลอยกระทงเลยพี่น้อง ครับ3แต้มงามๆครับสำหรับตอกข้าวเสียนครับผม ก็พอได้อยู่พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะซ้ำแบบมามุกสู่แม่กินครับผมแม่ผมละมักมุกผมก็สีออม บออมกับขัวบ่ขัวกับผัดเผ็ดประมาณนี้นะพี่น้อง เมนูของลูกผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องไปสำหรับตอกข้าวเส้นอุบลราชธานีครับผม ผมกับผึ่งมาเอาจริงเอาจังบางปีได้หลายนี่นะพี่น้องตะกี้ก็ เฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวไปเฮ็ดซ้ำพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง แต่ว่าตกๆ มากะมีพี่มีน้องถามหลายครับผม ช่องเก่าผมอันถืกปิดเด้อพี่น้องเด้อ มันแบนหลายๆ อย่าง <laughs> ลงคลิปรุนแรงบ่จักละพี่น้อง สำหรับช่องใหม่กะพรานลุงอุบลตอกเข้าเส้นกะฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ไผมีหยังแนวทางดีๆ กะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามผมครับ มีหยังกะแนวทางใต้คอมเมนต์ครับผม แลกเปลี่ยนกันครับ ง่ายเลยครับนี่ เดือนง่ายๆ แล้วพี่น้อง แต่เฮ็ดจังได๋ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตอกมันเข้าเส้นไปแล้วครับผม ครับพี่น้อง ออกไปเทสตอกเหมือนเดิมครับผม ติวครับผม ติวไผ่สีสุก ตัวนี้แต้มหนึ่งครับ นี่แต้มใหญ่นี่ครับ อันนี้จิ๋วแต่แจ๋วครับผมนี่ ครับผม เดี๋ยวลงคลิปเต็มให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับผม ครับผม ทำนี่นะครับ เข้าเส้นแล้ว พอดียืดเส้นยืดสาย มาฮอดบ้านจอดถึงแล้วก็สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากไว้นำเลยครับผม ตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีครับผม แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องคั่วไว้รอเลย แจ๋ว